ข้อสงสัยแรกคือคำถามที่ว่าวงโยธวาทิต Max Percussion Theater เดินทางไปที่ยุโรปเพื่อไปร่วมแข่งขันหรือว่าไปแสดงกันแน่ ซึ่งเรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่นักสืบพันทิปคนหนึ่ง ได้ไปเห็นเอกสารในวันที่วง Max Percussion Theater เดินทางไปขอเงินจากคุณตันภาสกรนที ในเอกสารนั้นเห็นว่าวงนี้จะไปเข้าร่วมแข่งขันในงาน IPE European Marching Class Champion ที่ประเทศเบลเยียม นักสืบพันทิปไปสืบสาวราวความได้ว่า IPE ย่อมาจาก Indoor Percussion Europe ซึ่งเมื่อเข้าไปสำรวจในเว็บไซต์ของ IPE แล้ว กลับพบว่าไม่มีวงจากประเทศไทยไปเข้าร่วมแข่งขันครับ นักสืบพันทิปจึงได้ตามไปดูต่อที่การแข่งขัน CGN หรือว่า Color Guard Netherlands จากเว็บไซต์ colorguard.org และค้นพบว่าประเภทที่วง Max Percussion Theater ไปร่วมเล่นนั้นมีเพียงแค่ทีมเดียว หนำซ้ำในบทความโปรโมทการแข่งขัน ยังมีการเปลี่ยนข้อความที่จากเดิม บอกว่า Max Percussion Theater ได้ส่งเอกสารมาขอเข้าร่วมโครงการนี้ มาเป็นว่าการเข้าร่วมของ Max Percussion Theater เป็นการตกลงร่วมกันระหว่างสองฝ่าย จากเงื่อนงำทั้งสองนี้ทำให้นักสืบพันทิปเริ่มมั่นใจแล้วว่าวง Max Percussion Theater ได้เดินทางไปที่เนเธอร์แลนด์ในฐานะวงที่ร่วมแสดงเท่านั้นครับ แต่ก็ยังได้เข้าไปตรวจสอบเพิ่มอีกว่า Max Percussion Theater เคยได้เข้าร่วมไปแข่งขันรายการนี้เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าได้เพียงแค่อันดับที่ 20 จากทีมที่เข้าร่วม 25 ทีม เป็นการตอกย้ำข้อสงสัยในเรื่องนี้อีกรอบ ลำดับถัดมาคือข้อสงสัยที่ตั้งคำถามกันว่าวง Max Percussion Theater ได้ใช้เวลาไปท่องเที่ยวตอนที่อยู่ที่ยุโรป ซึ่งเรื่องนี้แม้ว่าสมาชิกของวงทุกคนจะได้ตั้งค่า Instagram ของตนเองเป็นแบบ private ซึ่งแปลว่าคนนอกจะไม่สามารถเข้าไปเห็นภาพได้ แต่ว่าสุดท้ายนักสืบพันทิปก็ไปได้เงื่อนงำสำคัญหนึ่งอย่างครับ คือมีคุณครูที่เป็นโค้ชของวงนี้ ได้ทิ้งร่องรอยว่า พวกเขาได้ไปนอนพักที่โรงแรมที่ชื่อว่าเดนฮูฟที่อยู่ที่เมืองซอมเมอเรนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ จากเงื่อนงำตรงนี้หนึ่งในนักสืบพันทิปจึงได้เข้าไปค้นหาจาก #DenHoof และ #Someren ใน Instagram ซึ่งปรากฏว่าได้มาพบที่ #Someren ภาพหนึ่ง ที่เห็นฉากหลังคล้ายกับโรงแรมเดนฮูฟ จุดที่น่าสนใจเริ่มต้นตรงนี้ครับ หนึ่งในภาพที่ปรากฏใน #Someren กลับกลายเป็นภาพของสาวสวยคนไทยคนหนึ่ง ที่เมื่อลองไล่ดูภาพอื่นๆใน Instagram แล้ว ก็พบทั้งตั๋วเครื่องบินที่เดินทางมาที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมัน ซึ่งเป็นเป้าหมายเดินทางที่เดียวกับวง Max Percussion Theater นอกจากภาพนี้แล้วยังมีอีกหลายภาพที่แสดงอิริยาบถสบายๆของเจ้าของ Instagram อันนี้ที่อยู่ที่เมืองเนเธอร์แลนด์อีกด้วย นักสืบพันทิปได้ชื่อและนามสกุลของบุคคลในภาพนี้จาก Instagram ของเจ้าตัว และได้นำไปค้นหาต่อใน Facebook ซึ่งก็มี status อีกหลายข้อความที่ทำให้พอสรุปได้ว่า สาวสวยเจ้าของ Instagram นี้มีอาชีพเป็นไกด์พาเที่ยว และรับหน้าที่เดินทางร่วมกับวง Max Percussion Theater และนี่คือวิธีการทำงานของนักสืบพันทิปในการแกะรอยกรณีวงโยธวาทิตชื่อดังนี้ครับ